안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ NMIXX กัน ในตอนนี้นะครับได้มีการปล่อยตัวทีเซอร์นะครับสำหรับเพลง DICE ออกมาให้ทุกคนนั้นได้รับชมกันแล้วสำหรับ MV Teaser DICE จาก NMIXX นะครับความยาวของคลิปวิดีโอนี้อยู่ที่ 32 วินาทีนะครับต้องบอกเลยว่าสวยปังอลังการมากๆ MV เนี่ยมีความจัดเต็มให้กับแฟนคลับมากๆเลยนะครับทั้งฉากแสงสีเสียง CG ต่างๆ จัดหนักจัดเต็มมากๆ สีสันสดใสมากๆ และก็ดูเหมือนว่าโลกที่สาวๆ NMIXX อยู่นั้นเนี่ยจะค่อนข้างมีความวุ่นวายและก็ดูเหมือนจะมีอะไรเนี่ยเกิดขึ้นนะครับเป็นอะไรบางอย่างที่สาวๆ NMIXX นั้นพบเจอแล้วเนี่ยตกใจกันมากๆเลยแต่ละคนเนี่ยอึ้งกันมากๆไม่เห็นสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นและ MV เนี่ยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความโกลาหลนะครับที่เกิดขึ้นในเมืองนี้น่าจะเป็น Mixtopia หรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยไม่ใช่โลกมนุษย์อย่างแน่นอน อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ทำให้เรานั้นเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อยากฟังเพลงเต็มมากๆเลยนั่นก็คือเพลงนะครับหนึ่งท่อนที่ปล่อยออกมาเป็นท่อนร้องที่ค่อนข้างจะดูมีความสับสนวุ่นวายอยู่แฟนๆบางส่วนเนี่ยหลังจากที่ได้ฟังใน MV Teaser ตัวนี้แล้วก็รู้สึกได้เลยว่า OO 2 นั้นมาแน่ OO เวอร์ชัน2 มาอย่างแน่นอนนะครับอาจจะเป็นเพลงที่ฟังยากกว่าเดิมหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นเพลงที่มีการ mix เพลงหลายๆเพลงเนี่ยเข้ามาผสมผสานกันมากกว่า OO หรือเปล่าก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเราเนี่ยคิดว่าเพลงนี้น่าสนใจมากๆเลยหลังจากที่ได้ฟังแค่ท่อนเล็กๆสั้นๆนะครับก็ยังทำให้เราเนี่ยอยากฟังเพลงเต็มมากๆและเราก็เชื่อว่าเพลงนี้จะเป็นอีกหนึ่งเพลงของ NMIXX นะครับที่จะทำให้ทุกคนนั้นเนี่ยตกหลุมรัก NMIXX อย่างแน่นอนยังไงก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าเพลงเต็มแล้วก็ MV นั้นจะเป็นยังไงเรื่อง MV เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับดูแล้วเนี่ยออกมาดีแน่นอนเพราะว่าดูเหมือน JYP จะลงทุนกับ MV เพลงนี้มากๆเลยส่วนเรื่องเพลงนั้นเนี่ยก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับว่าเพลง DICE จาก NMIXX นั้นที่ปล่อยออกมาเนี่ยจะสามารถทำให้แฟนคลับเนี่ยประทับใจได้มากกว่า OO หรือเปล่าแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับก็ฝากทุกคนติดตามคอยเป็นกำลังใจให้กับ NMIXX กันด้วยเชื่อแน่นอนว่าอีกเพลงนี้จะเป็นอีกหนึ่งเพลงนะครับที่ดีแล้วก็ปังมากๆมารอดูกันดีกว่านะครับว่าเพลงเต็มนั้นจะออกมาเป็นยังไงกับ Mix Pop ของ NMIXX นะครับในเพลง DICE MV Teaser ปล่อยออกมาแล้วสามารถเข้าไปรับชมได้นะครับที่ทางช่อง YouTube ของ JYP หลังจากนี้ไปเนี่ยก็มาติดตามข่าวสารของ NMIXX กันได้เลยถ้าหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเราจะนำมาทำคลิปให้ทุกคนฟังกันแน่นอนอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ NMIXX นะครับ comeback ในวันจันทร์ที่ 19 กันยายนเวลา 4 โมงของทางประเทศไทยเราหรือว่าประมาณ 6 โมงของทางประเทศเกาหลีนะครับกับ NMIXX DICE ใครที่ชื่นชอบทีเซอร์ตัวนี้ละรู้สึกยังไงกันบ้างมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับชอบ MV Teaser ตัวนี้หรือเปล่าคิดว่าเพลงเต็มจะเป็นยังไงหลังจากที่ได้ฟังท่อนเล็กๆสั้นๆนี้แล้วมาคอมเมนต์พูดคุยเมาท์มอยกันนะครับคลิปนี้ต้องไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง